สบาดีทุกคนสบัสดีเอฟซีทีนาห้างอินดีตอนทับขับทูโซ่สองไอง้น้องสาวเราขมวดมาทุกคนโมน้ฮันสู่ฮันพาทุกคนมาเปลี่ยนเงินนะทุกคนเนาะหนึ่งพันบาทเพราะว่าโมน้ฮันเล่เงินของข้าวห่อหมูเท่าไรเพราะว่าตัวเฮดคิปแต่เชื่อละบวกูว่าเลขเงินเท่าไรนะทุกคนเนาะแต่ว่าโมน้ฮันกับมีโอกาสได้มาฮันเล่เปลี่ยน บาทมาน,นคนเนาะเพราะว่ากับบุ๊ม่นเป็นของตู้ดอกทองอันเอื้อยของอ้ยังไงคนแบบเพิ่นให้ตู้ฮันมาแล็กมาเปลี่ยนฮันคนเอาตู้กำลังส้าไปเลยนะคนแต่ว่าตอนนี้ฮันรถหลายเนนี่รถกกมาเป็นสายเลยเพราะว่ามันอยู่ตามทางใหญ่นะคือมันยังข้ามก็ได้ถ้ารถเบิด์ตอะไรคนตู้จะได้ข้ามได้เนาะ <S <S <ๆ>เพราะว่าเลขเงินเท่าตอนนี้ฮันบุ้มว่าเท่าใดเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าตูก้กัน เข้าไปเบิค่แหละเบิเบ้จงิแล้วได้เงินเธอได้เากัไปกันเลยนะคนเนาะอันไอ้ขาถามเนี่ยได้เงินเดืยนนี้เท่าไหร่ล้หนูนห้าหนึ่งศูนย้นึ่บเงินไเงห้าูอันคือคนเอาลงตามเตามอย่างเขาแล้วบ่แม่เนาะอเปลี่ยนเงินแม่ ะเป็นที่ใดนะทุกคนนะกับซิซัมนี้ประมาบึง่งทุกคนกำลังเงินให้ตู้อยู่ตอนกำลังนับเงินให้อยู่โบโบ,บ,บ,บมีไฟเลยอยู่ในัน,นี้มีกระตุกเดียวนะทุกคนแล้ว,ว่าช่วงนนี้เงินบัดขึ้นแห้งนะ ก็นังข่าก็นั่งทุนเนาะคุนยังนับให้ดูอยู่ได้แล้วได้แล้วทุกคนได้แล้ว ตู้สิไปนับให้ทุกคนเบิง่งเอว,วาสีได้เท่าไรานะเมือ่อเทากันตู้สิหนักไปทุกคนเบิ่งเรอบอันอนี้เนะาะผานทางก่อนแต่ว่า,กาเกิดสิด้ค้ากับบุเมนธรรมดาเลยเพราะว่ารถมันกล่าลาย,ลยทุกคนสมได้จากสิด้ค้าแล้วถ้ามัเจอกันต่อนยุ่งเงินนะทุกคนเนาะอันนี้อาทุกคนตอนนี้ตู้คนก็มาฮอดเฮือนนะทุกคนอันนี้ตู้ก็สิบมาเบิ่งว่าเงินที่ตู้ไปแลกคันได้พอเดินนะทุกคนเนาะน,นี่จะเป็นใบเสร็จ ใบเสรที่จะเป็นใบที่ง่ายที่สุดในอันลาเพาะนทุกคนเนาะเพราะว่าสกุลเงินกีบเลยใบเสร็นี่ชีหญ่กว่ามู่เลยเขากบมานับกันเลยนะทุกคนเพราะว่าจะได้เท่าใดนะเดี๋ยวตูกก็นับเพื่มก่อนเ้อนับนับไปนับมานับกะให้เมส์ะทุกคนเนาะเป็นคนนับเนาะเพราะว่าตู้ขั่นกะไปเปลี่ยนเงินให้เอ้ยให้ยังแต่ว่าให้เมย์เป็นคนนับเพราะว่าจังหูน้ำเดียวจังหินน้ำเดียวนะทุกคนอ่ะแม่นับ ว่าได้เท่าใดไปเปลี่ยนเงินหนึ่พันบาทได้ยู่เท่าใดเงินหนึ่ันเปลี่ยนหนึ่งพันสองพันสามพันสี่พ้าพันจีเดี๋ยวสี่พันบ่รือว่าอันก็เดียวว่าเงินเทาเป็นเงินใบเซนบ่แมนบางใบเซนห้าแสนห้าเซนกี้นะทุกคนเาได้ยูนี่ห้าแสนสิบพักีบ ได้ยูห้าแสนกับ1ิปพันกี้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอันทุกคนก็อาจสีหูเพราะว่าห้าแสนซิปพันเนาะแม่เนาะทุกคนเนาะตู้กับพุทผ่านยน่ะพอตู้หาก็มาตะเวียนเราเนาะเทียมมานั้นแหละเนาะเรียมจากอันนั้นแหละเนาะแม่นแบบเงินเงินมันขึ้นนะเพราะว่าแต่เก้าที่ตู้หันไปอันไปบดเออพแม่เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าตู้หันอัน ไปหาซื้อเครื่องซื้ออย่างไรเป้่าาเบาเป็นเงินกีดเงินอย่างไรวบหูนะทุกคนเราะบหูว่าอันสมุดเบาว่าห้าสิบพันบวกสิบพันนี่ตกเป็นเงินบาทเท่าไหร่กะตู้กับโบหูนะทุกคนเนาะเพราะว่าเล่นเงินบมหูแต่ว่ามาเมื่อนี้ท่านกะได้ไปเปลี่ยนให้ทุกคนเบื้องนะทุกคนเนาะก็คือสิมหูไปน้ำกันแหละเพราะว่าในหนึ่งพันบาทที่ตู้ไปเปลี่ยนท่านจะได้อยู่ห้าแสนกับสิบพันเนาะทุกคนเนาะแม่นเฉพาะของเมื่อนี้เล่นเงินเล่เงินของวันที่ พกเดือนพกโสงพันเศร้าโศเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเบินวอลว่าไปได้กับพูนทุกคนเนาะแต่ว่าเฉพาะของมื้อนี้จะได้เล่นเงินอยู่ซ้ำนี้แหละถ้าน่าจะได้ซ่นให่ก็ย่อมพูนนะทุกนเพราะว่าอันตู้หันไปเปลี่ยนมาเมื่อนี้กะเห็นกับตาเนาะทุกคนเนาะซ้ำนี้เพราะว่าเป็นไ่ายว้าเท่านั้นเท่านี้กะคือสีบุเสือแล้วเพราะว่าหากผมไปเปลี่ยนมาเมื่อนี้เนาะทุกคนเนาะเล่นเงินกับซี่ซ้ำนี้แต่ว่ามื้อนี้หันสิว่าน่าได ได้เงินมาแล้วนะทุกคนเนาะได้เงินมาแล้วแต่ว่าผมแม่นเงินของตัวเองนะกาอยาก่อย่อยนิดน,นึงนะทุกคนเนาะเพราะว่าเป็นเงินของเอื้อยของป้าเพื่อนนะทุกคนก็เลยแบบมีแต่สะได้เอาเงินไปให้เพื่อนท้งนนะทุกคนเนาะหาเศษกับสิบพันป่อแสดงว่าแบบนี้มาเวาาเวสูพี่น้องฟังบ่แม่นแบบมามาเววสู้คนเด็ดมันเฉพาะมือนี้เนาะเม่นเะพาะมือนี้ปัจจุบันนี้มาเววให้เพื่อนมาเววให้เพื่อนพังให้ทุกคนพังฮะงแหละ แต่เงินแมเพราะว่าเงินหันเงินกีบเฮาอ่อนขาแห้งอีกนะทุกคนเนาะเพราะว่าตะกี้หันหนึ่งพันบาทนะจะตกทึกอยู่เท่าไหร่จะตกทึกอยู่แต่สองแสนห้าสิบพันนะทุกคนเนาะแต่ว่ามาวันนี้ฮดห้าแสนกับสิบพันมันทุกครึ่งแล้วนะทุกคนเนาะสำหรับเงินเงินบาทนะแสดงเงินเงินลาเฮาอ่อนอ่อนขาแห้งนะทุกคนเนาะนำมาลดกับโบมี เงินก็อ่อนค่าแห้งอีจักเซจอะไรนาา้องทุกคนเนาะอากับสู้ไปนั่นเดียวทุกคนเนาะเพราะว่าวิกฤตนะกับส,สู้ไปนั่นเดียว,วมแม่เพราะว่าไปต้ำมนดียนว้าแม่เพราะว่าไปเติมน้ำมันรดกาเรียนคิวเข้ากับปไปทายคิปให้ทุกคนเบิงเนะนาะเพราะว่าอ่านเอื้อพุทธโซนยังเพิ่นกะถ่ายให้ทุกคนเบิกแล้วหยวันเวียงจันทร์อยูุธะแค่กับสิคือเดียวทุกคนอยู่แข่งขมวนกับแบบเดียวบทอันทุกคนเนาะ แต่ว่าถ้ามีโอกาสกับตู้กระิไปถ่าให้ทุกคนเบิ่งแล้วคันว่าทุกคนอยากเห็นอย่างๆค่ะนะแต่ว่ามื้อนี้ตู้กระิได้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนเนาะแต่ก่อนฉีจากกับไปบขอขอบใจทั้งทุกคนที่เข้ามาติดตามรับส้มสองไอ้หนองสาวเราคำมวลเฮา,าถ้าว่าในคลิปนี้มีเสียงนะฮะพระพุทธเจ้าขอโทษขออภัยน้หลายนะทุกคนเนาะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามส้มไอ้น้องหอยด้เพค่ณชิเมียงให้คลิปให,หม่ๆต่อไปนะสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนเจอกัคนคลิปหนะ้าบ๊ายบาย